สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ตามดั้มซิ่งนะฮะ เดี๋ยวเรามาอยู่กับ คูโบต้า L5018 อยู่กับเชฟปองสายจวดนะฮะ โอ้ย ลูกพี่นี่เปลี่ยนผาแบบตาช้างเลยครับ ใบละ1,750นะ เปลี่ยนแบบยกชุดครับ ของศูนย์ รุ่นนี้ในรุ่นแรกนะครับ L ของ L50 นะครับจะเป็นผาตัวนี้เลยครับ เพิ่งหมดใบผาไปปีที่แล้วครับ ใส่ใหม่แล้ว อ๋อสงสัยลูกพี่นี่ปิดปั๊มแล้ว เมื่อก่อนนี่เปิดปั๊มแรงครับ โอ้ยควันท่วมเลย อู้ข้าวตรงนี้นี่สวยมากครับ จวดแทะ กำลังพอดีเลย เนี่ยรถไถนี่ครับ ถ้าอยากให้คันหน้าทนก็นี่ขยันอัดลูกปืนนะครับคันหน้านี่ รับรองว่าทนแน่นอนครับ โอ้ ใบมีดนี่กินดีจังเลย จวดพอดีเลย ขนาดคันนี้นี่ยกมันนะครับ รถยกมันนี่อาจจะไม่ทนนะครับสำหรับคันหน้านะมันหนักลูกปืนอาจจะแตกบ่อย เข้าดีนะครับ ผารุ่นนี้ โอ้ ทำคาดได้โอเคครับ นะ น่าจะไถรอบเดียวจบเลยครับ รอหว่านข้าวเลย อ๋อ เรื่อย น้ำเดอคราดกี่ ฮะ นี่ จีรถลี มาบิจู้มัน มันต้องต่ออย่างนี้แหละ คาดเมื่อก่อนมันลอย ใส่อย่างนี้คือเนอะ มีรอยอยู่ นี่ใบใหม่ ตาช้าง
เชื่อมแต่งរួច นี่เชื่อมแต่งរួច
คือตะยุเว้ย
ពីថ្ងៃត្រង់
ពីថ្ងៃត្រង់ นี่ก็เอียวមកច្រូតស្មៅเลย